เวลาสามนาฬิกาที่ผ่านมาของเช้าวันนี้ ที่จัตุรัสยองดงพัก สตรีอายุประมาณสี่สิบกว่าๆ พยายามฆ่าตัวตายด้วยการจุดไฟเผาตัวเอง จากปากคำของผู้เห็นเหตุการณ์เธอ หือ เหตุการณ์นั้นเป็นลางบอกเหตุของการปรากฏตัวของสุสานต่อไปหรือเปล่านะ แต่ก็อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ น่าสนใจ นี่เสร็จหรือยัง จะยืนอยู่ตรงนั้นไปอีกนานแค่ไหนกัน หือ ทางเดินนี้มันแคบ เดินผ่านไม่ได้โว้ย เจ้านี่มัน มาทำอะไรที่นี่ เจ้านี่มันอยู่ที่สุสานขวานเงินกับขวานทองเมื่อตอนนั้นนี่นา อ่าฮ่า เก็ตละ ถ้าหมอนี่อยู่ที่นี่ ก็แปลว่าสุสานต่อไปจะปรากฏตัวขึ้นแถวๆนี้ เพราะช่วงนี้พวกญี่ปุ่นมีผู้ใช้โบราณวัตถุพยากรณ์อยู่ หนวกหูน่า เสียงดังเป็นบ้า คิดว่าฉันฟังไม่ออกหรือไง คนญี่ปุ่นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า รู้ญี่ปุ่นด้วยเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่า ขอโทษด้วยที่เสียมารยาท พอดีวันนี้เป็นวันซวยของฉันน่ะ ฮึฮึ สกิลภาษาศาสตร์นี่มันสะดวกดีจริงๆ โทษที เมื่อกี้ว่าไงนะ ฉันพูดได้แค่เกาหลีน่ะ หือ เอ๊ะ เมื่อกี้เกาหลีหรอกเหรอ แกเป็นคนเกาหลีหรอกเหรอ บังอาจมาหลอกกันได้นะ แกเริ่มก่อนเองนะไอ้โง่ ไอ้เวรนี่ เฮ้ย เมื่อกี้แกว่าไงนะ นี่แกกำลังเย้ยหยันฉันอยู่สินะ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ยังไงก็เถอะ หมอนี่มันมีโบราณวัตถุอยู่กับตัว ไม่พยายามปกปิดออร่าเลยสักนิด สมแล้วกับที่เป็นมือสมัครเล่น ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นโบราณวัตถุประเภทไหน แต่ อยากได้ซะแล้วสิ เฮ้ย หยุดอยู่ตรงนั้นนะ กลับมานี่ ไม่รู้ไม่รู้มารยาทหรือไง เวลามีคนพูดด้วยเขาให้ยืนฟังนะ ทำบ้าอะไรของแกวะ โอ้ โทษที เป็นอะไรหรือเปล่า คงมีคนเขย่าเล่นน่ะ ใครมันมือบอนเขย่าเล่นกันนะ เลอะไปหมดเลย แกจ่ายค่าซักรีดมาเลยนะ กำไลข้อมือกับกล่องเล็กๆ ถ้าขโมยไปตอนนี้น่าจะโดนจับได้ง่ายๆ น่าๆ เล็กน้อย แค่นี้เอง ตอนนี้ฉันไม่มีเงินอยู่กับตัว แถมเสื้อผ้านายยังดูไม่น่ามีราคาด้วย ว่าไงนะ เอ๊ะ นายทำของตก ดูแลบัตรตัวเองให้ดีหน่อยสิ เฮ้ย ส่งมาเลย มันคงไม่เห็นบัตรของเราหรอกนะ ถ้าคนรู้ว่าสมาชิกทีมขุดค้นญี่ปุ่นมาที่นี่ล่ะก็ คงวุ่นวายกันน่าดู แต่มันก็แค่พลเรือนทั่วไป เพราะงั้นคงไม่น่าเป็นไร หืม อะไรกัน เมื่อกี้อะไรน่ะ แผ่นดินไหว เอ๊ะ อ้า โอ้ย ปิงโก ว่าแล้วเชียว ว่ามันกำลังรอสุสานนี่โผล่มา ฮ่าฮ่า โกลาหลไปหมดเลย ตามที่คำพยากรณ์ได้ทำนายไว้เป๊ะ ว่าไง สุสานกำลังโผล่ออกมาแล้ว รับทราบ แล้วก็มีเรื่องอื่นที่นายต้องรู้ เราเพิ่งได้รับคำพยากรณ์ว่า ชาวเกาหลีที่ชิงโบราณวัตถุขวานทองกับเงินไป อยู่ใกล้ๆนาย หา แต่คำพยากรณ์อีกส่วนฉันไม่เข้าใจ เห็นว่าบอกให้ระวังเบียร์ เอ๊ะ เบียร์เมื่อกี้ ถ้างั้น อย่าบอกนะว่าไอ้หมอนั่นเป็นคนในคำพยากรณ์น่ะ อ่าก็จบแล้วนะครับ หากผิดพลาดประการใดหรืออ่านผิดไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ